ออเออ
มะเร็งป้องกันได้ถ้าเราไม่ตรวจค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ได้ อันนี้อันนี้คือ
เนี่ยเนี่ย วิธีคิดแบบนี้คือผิดมากใช่ไหม
วิธี
ขอโทษค่ะ
วิธีคิดนี้เอาไปเก็บเลยนะ
ครับ โรคอะไรที่คนไทยกลัวที่สุด
เป็นหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไปแมะป้าทำไมเรา
โทษนะคะดิฉันนะคะไปตรวจสุขภาพมานะคะ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
คุณหมอชมว่าสุขภาพดี ไม่นับความสวย
เหรอฮะ อ๋อ
แต่ว่าอีกอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือมะเร็งต่อมน้ำ
เดี๋ยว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 ไม่มีไม่มีเออนะ
อ๋อไม่มีไม่มีนะคะ
อ่ะ
ครับผม
พี่หอมพูดมาแล้วก็ใช่เลย
เออ คือมะเร็งเหรอ
อ่ะ โรคมะเร็งเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยนะที่คนไทยเสียชีวิตปีหนึ่งเนี่ยให้ทายปีละกี่คน
ครับ
แสนคนได้ไหม
หมื่นคนแล้วกันครับ
หมื่นคนป้า
คน
หลักหมื่น
ว่าเท่าไหร่
ดิฉันคิดว่า ห้าหมื่น คน
ครับ
อ่าและคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
ที่ใกล้
แปดหมื่น คนค่ะ
โอ
เอ้ อ แปดหมื่นคน
เกือบแตะแสนน่ะ
อ่ะนี่ใกล้เคียงนี่ใกล้เคียงใช่ไหมแล้วก็ลองคิดดูดิถ้ามันเป็นวันน่ะวันละสองร้อยสามสิบคน
ครับ เยอะนะ
ชั่วโมงละเก้าคนที่ตายจากโรคมะเร็ง
โห
อ่ะ แล้วผู้ป่วยรายใหม่อ่ะแสนสี่หมื่นต่อปี
ครับ
อ่ะพวกคุณอาจจะเป็นคนนั้นหรือเปล่าผู้ป่วยรายใหม่
ไม่ไม่ไม่ เออเออ
มะเร็งป้องกันได้ถ้าเราไม่ตรวจค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ได้อันนี้อันนี้คือ
เนี่ยเนี่ย วิธีคิดแบบนี้คือผิดมากใช่ไหม
วิธี
ขอโทษค่ะ
วิธีคิดนี้เอาไปเก็บเลยนะ
ครับ
ไม่ได้เด็ดขาด
ไม่แต่เราคุยอย่างนี้มันตั้งแต่เด็กแล้วนะเรื่องเนี้ย
การทำประกันเนี่ยก็จะเป็นทางออกในการที่จะทำให้เราได้รับความรวดเร็วความสะดวกสบายในสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาตรงนี้หรือว่าการรักษาการใช้ยาบางตัวที่มันไม่ครอบคลุม
ครับ